กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขึ้น ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายอรรถกร ศิริรัถยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off เปิดตัวโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมมอบป้ายโครงการแก่ผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมโครงการพร้อมกันทั่วประเทศ โดยน้อมนำพระราชปณิธานมาสานต่อการดำเนินงานในโครงการ โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 1 และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชัยนาท ร่วมกับชุมชนตำบลห้วยงู วัดคลองจันทน์ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน โดยชุมชนตำบลห้วยงู ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน และมีชาวบ้านในชุมชนเข้าเฝ้ารับเสด็จ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้นดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงประกอบพิธีพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้าน ณ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชัยนาท จัดกิจกรรม Kick Off เปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ณ เทศบาลตำบลห้วยงู ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลห้วยงู และชุมชนตำบลห้วยงู วัดคลองจันทน์ โดยนางนชนาถ ภูลเหลือ ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชัยนาท เป็นผู้มอบป้ายให้แก่ผู้นำชุมชนตำบลห้วยงู วัดคลองจันทน์ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายธงชัย ย้อยพลแสง รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยงู เป็นผู้รับมอบ พร้อมด้วยกระปุกออมสินและสมุดบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน แก่ผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการเป็นประชากรในชุมชน เด็กนักเรียน เยาวชนในพื้นที่รวม 100 คน เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นการสร้างความสามัคคี โดยนำแนวคิด บวร บ้าน ชุมชน วัด ศาสนสถาน โรงเรียน และส่วนราชการ กิจกรรมส่งเสริมการออม ได้สอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน การให้ความรู้ทางบัญชีเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ โดยครูจวนสวัสดี ครูบัญชีอาสาอำเภอหันคา พร้อมกันนี้ได้สอนบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับนักเรียนแก่โรงเรียนวัดคลองจันทน์และโรงเรียนบ้านหมื่นเทพ ซึ่งอยู่ในชุมชนที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ รวมทั้งการนำข้อมูลทางบัญชีไปใช้ประโยชน์ ร่วมกับการพัฒนาอาชีพเสริมรายได้แก่ชุมชน ผ่านกิจกรรมการทำลูกประคบสมุนไพร กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม การทำบุญตักบาตร การถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา พร้อมทั้งร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาและสาธารณประโยชน์ ร่วมกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ บริเวณศาลาวัดคลองจันทน์และพื้นที่โดยรอบ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 1 ร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ชัยนาท จัดกิจกรรมติดตามและประชาสัมพันธ์โครงการ ภายใต้โครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ เทศบาลตำบลห้วยงู โดยมีนางณคมน เงินมั่น ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน และส่งเสริมการออม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาและสร้างชุมชนเข้มแข็ง รวมทั้งองค์กรทุกเครือข่ายในพื้นที่ มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชุมชน ให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ โดยได้รับเกียรติจาก นางสาวอรวรรณ เศรษฐพงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลห้วยงู กล่าวให้การต้อนรับ พร้อมนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ ส่วนราชการในจังหวัดชัยนาท และแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมและเยี่ยมชมนิทรรศการ เรื่องเล่าขานชาวชัยนาท ในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้าน ณ อำเภอหันคา โดยครูจวนสวัสดี ครูบัญชีอาสาอำเภอหันคา และร่วมกิจกรรมถวายภัตตาหารเพลและผ้าป่าสามัคคี แด่พระอธิการเพลิน ปภากโร เจ้าอาวาสวัดคลองจันทน์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้มอบหมายสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ จัดทำโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน อีกทั้งในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 กำหนดจัดกิจกรรมเปิดกระปุกปิดโครงการ โดยคาดหวังว่าครัวเรือนจะมีเงินออมเพิ่มมากขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่การกินดีอยู่ดี และสร้างชุมชนเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน